สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง นะคะเป็นเรื่องของการหาลิมิตของลำดับอนันต์ ปกติการหาลิมิตของลำดับอนันต์นั้นจะหาได้สองแบบนักเรียนก็คือใช้กราฟกับใช้ ทฤษฎีบทนะคะวันนี้ครูจะสอนการหาลิมิตของลำดับอนันต์โดยใช้กราฟก่อนนะคะมาดูข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เอ่อ เขาให้ พจน์ที่ n มาคือ สาม เอ็น บวกหนึ่งอันดับแรกเนี่ยเราต้องหาลำดับก่อนนะคะวิธีการหาลำดับก็คือเราจะต้องแทนค่า แทนค่า n เป็นหนึ่งแทนค่า n เป็นสองแทนค่า n เป็นสามนะคะซึ่งวิธีการเดี๋ยวครูจะ วาดเป็น ใส่เป็นตารางดีกว่านะคะจะได้ง่ายวันนี้จะได้มองเห็น นะคะ n เป็นหนึ่ง จะได้ n เท่ากับสี่นะเรียน n เป็นสอง an จะเป็นเจ็ด n เป็นสาม an จะได้เป็นสิบ นะคะแล้วก็ n เป็นสี่ เอาแค่สี่ก็พอก็ได้นักเรียนนะคะ n จะได้เท่ากับสิบสาม ในการวาดกราฟนั้นเราจะมองหาแนวโน้มนักเรียนนะคะ แนวโน้มของ แนวโน้มของเส้นกราฟว่ามันจะเป็นทิศทางไปยังไงนะคะ n แล้วก็ an นะคะ n เป็นหนึ่ง n เป็นสอง ดูนะคะ ถ้า n เป็นหนึ่ง นะถ้า n เป็นหนึ่ง an ก็จะได้สี่ประมาณนี้นะคะ เราก็พอดกราฟไป n เป็นสอง an จะเป็นเจ็ดนะ ประมาณนี้ นะคะ n เป็นสาม ก็จะได้สิบ n เป็นสี่ก็ประมาณสิบสามประมาณนี้นะคะเราจะเห็นเส้นกราฟว่าเป็นไงคะนักเรียน สิ้นสุดไหมคะถ้าเราลากเขาเป็นไงคะ ไปเรื่อยๆถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นลิมิตของ ลิมิตของ an n เข้าสู่ infinity เนี่ยนะคะจะหาค่าไม่ได้ พอหาค่าไม่ได้นะคะมันจะเป็นลำดับ divergent นะนักเรียน เป็นลำดับ divergent หรือเป็นลำดับลู่ออกอันเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะข้อสอง ข้อสองก็ให้พจน์ที่ n มาเหมือนกันนักเรียน an เท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะคะ ข้อนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนักเรียนนะคะ เราก็จะหาลำดับ นี่ครูจะใช้ตารางในการหา n แล้วก็ an นะคะ n เป็นหนึ่ง n เป็นหนึ่งแทน n เป็นหนึ่งนะคะ จะได้ ศูนย์จุดห้า นักเรียน n เป็นสอง ได้ ศูนย์จุดสองห้า ใส่แค่จุดนะคะ n เป็นสาม จะได้จุดหนึ่งสองห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะคะ แล้วก็ถ้า n เป็นสี่ n เป็นสี่ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า แล้วเราก็มาวาดกราฟนะคะ n เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า เวลาวาดอะนักเรียนเราก็วาดคร่าวๆก็ได้นะคะ จะได้ดูแนวโน้มของเส้นกราฟ n เป็นหนึ่งได้ ศูนย์จุดห้า นักเรียนอยู่ตรงนี้นะคะพอดกราฟ n เป็นสอง ศูนย์จุดสองห้า ครึ่งหนึ่ง n เป็นสาม หนึ่งจุดสองห้า n เป็นสี่ก็เป็นอย่างนี้ นักเรียนสังเกตดูแนวโน้มของเส้นกราฟนักเรียนนะคะ ของเส้นกราฟ ถ้าครูลากไปเรื่อยๆ มันจะเป็นยังไงเรียน ยิ่งเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ลิมิตของ a n n เข้าสู่ infinity เนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเป็นลำดับ convergent นะคะ convergent หรือเป็นลำดับลู่เข้านะคะ ลำดับที่หาค่าได้เนี่ยนะคะ จะเป็นลำดับ convergent นะคะ หรือลำดับลู่เข้าอันเดียวกันนะคะ ไปข้อสามค่ะ ข้อสามนะคะ เขาให้คู่ลำดับมา สองลบสอง สองลบสอง เราต้องหาพจน์ที่ n นะเรียน ข้อนี้พจน์ที่ n คืออะไรนะคะ พจน์ที่ n ก็คือ นักเรียนให้เรียนสังเกตตัวนี้นะคะ สังเกตตัวนี้ มันจะเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวก จำนวนลบสลับกันไป มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่ามันจะต้องมีเลขยกกำลังที่มีฐานติดลบนักเรียน นั่นคือลบหนึ่งยกกำลัง n นักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนคูณกับอะไร มันมีสอง สอง สอง ใช่ไหม ก็คูณด้วยสอง นั่นคือพจน์ที่ n ของมันนะคะ ทีนี้เราจะมาวาดกราฟ วาดกราฟจากคู่ลำดับตรงนี้นะคะ วาดกราฟจากคู่ลำดับตรงนี้นะคะ n เป็นหนึ่ง แป๊บนึงนะ n เป็นหนึ่งได้สองนักเรียน นะคะ n เป็นหนึ่งได้สอง n เป็นสองได้ลบสอง n เป็นสามได้สอง n เป็นสี่ได้ลบสองจะสลับไปสลับมาแบบเนี้ยนักเรียนนะคะ นะคะ n เป็นห้าก็จะได้สอง n เป็นหกก็ได้ลบสองสลับกันไปสลับกันมาลำดับอย่างเงี้ยนักเรียนจะหาค่าไม่ได้นะคะ หาค่า ไม่ได้ หาค่าไม่ได้นะคะทำไมลำดับเนี้ยถ้ามองสังเกตดีเขาเรียกว่าเป็นลำดับชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าลำดับแกว่งกวัดนะคะเป็นลำดับแกว่งกวัดหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็น ลำดับ divergent นะคะ divergent เป็นลำดับลู่ ออกหรือหาค่าไม่ได้นะคะ ไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ให้พจน์ที่ n มาคือลบ n ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะหาลำดับเราตีตารางนักเรียนจะง่ายนะคะ ตีตาราง n เป็นหนึ่งแทน n เป็นหนึ่งนะคะ ก็จะได้ลบหนึ่ง แทน n เป็นสอง ก็จะได้ลบสี่ แทน n เป็นสาม ก็จะได้ลบเก้า แทน n เป็นสี่ก็จะได้ลบสิบหก นะคะ เราจะมาพลอตกราฟนะคะ n เป็นหนึ่ง n เป็นสอง n เป็นสาม n เป็นสี่นะคะ n เป็นหนึ่งได้ลบหนึ่ง ประมาณนี้นะเนี่ยนะคะ n เป็นสองได้ลบสี่ ประมาณนี้นะคะ n เป็นสามได้ลบเก้าประมาณนี้ n เป็นสี่ลบสิบหก ประมาณนี้นะเนี่ยนะคะ สังเกตเส้นกราฟเป็นไงนะเนี่ย สิ้นสุดไหมคะ ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะไม่มีที่สุดเพราะฉะนั้นข้อนี้จะหาค่าไม่ได้ นะคะหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นลำดับ divergent นะคะหรือลำดับ ลู่ออก นะคะไปข้อห้าค่ะ ไปข้อห้า ก็มีลำดับมาให้มีพจน์ที่ n มาให้คือลบเก้า นะคะ เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้น n จะเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามนักเรียน ก็จะได้ลบเก้าเหมือนเดิมนะคะเอาลองตีตารางดูนะ n เป็นหนึ่งก็ได้ลบเก้า n เป็นสองก็ได้ลบเก้า n เป็นสามก็ได้ลบเก้า n เป็นสี่ก็ได้ลบเก้านะเรียนนะคะ เอามาวาดกราฟ เส้นกราฟจะเป็นแบบนี้นะเรียน จะพัดกราฟไปกราฟไป เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ลิมิต a n n ก็สู่ infinity ก็จะได้ลบเก้านะเรียน เพราะฉะนั้นเป็นลำดับ convergent ก็คือลำดับที่หาค่าได้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลำดับ ลู่เข้านะคะ เพราะฉะนั้น เราจะสังเกตดูว่าการที่เราจะใช้วิธีการหาลำดับ อนันต์การหาลิมิตของลำดับอนันต์นะโดยใช้กราฟเนี่ยนะคะ สิ่งที่จำเป็นก็คือเราจะต้อง วาดกู้ลำดับออกมาให้ได้และพลอตกราฟนะคะ โอเคนะคะ